ถ้ามีเจ้านายลำเอียง ชีวิตของเราก็คงจะไม่ก้าวหน้า แต่คุณยังสามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ ถึงแม้มีเจ้านายลำเอียง ถ้ารู้วิธีที่จะบอกต่อไปนี้ สวัสดีค่ะณษราสร้างสรรค์ปัญญาที่มีวิธีการพัฒนาตัวเอง และสามารถใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ถ้าพูดถึงเรื่องเจ้านายลำเอียง คงต้องยกให้กับคนที่มีประสบการณ์โดยตรง และหนึ่งในนั้นก็คือดุจดาว ดุจดาวจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เข้าไปทำงานในบริษัท มีเพื่อนร่วมงานทั้งหมดประมาณ 10 คน ทำไปสักประมาณ 2 ปีค่ะ เธอก็ได้รับแต่งตั้งจากหัวหน้าแผนกให้เลื่อนขั้น ตอนนั้นก็มีข่าวลือบอกมาว่าดุจดาวได้ตำแหน่งนี้เพราะว่าเจ้านายลำเอียง แต่ดุจดาวก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักหรอกค่ะ ตอนที่เธอได้ตำแหน่งเธอก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตั้งใจทำงานนี้ต่อไป ต่อมาค่ะ ดุจดาวก็ได้ย้ายบริษัทไปอยู่บริษัทข้ามชาติแห่งหนึ่ง ซึ่งเพิ่งมาเปิดธุรกิจในประเทศไทย ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขาย ตอนที่เธอเข้าไปทำงาน ก็มีเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับเธอ 6 คนค่ะ โดยบริษัทบอกว่าประมาณ 2 ปีค่ะ จะมีตำแหน่งผู้จัดการอาวุโส ก็จะเลือกจากผู้จัดการฝ่ายขายนะคะ ที่คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ก็จะทำหน้าที่มาดูแลผู้จัดการฝ่ายขายอีกทีนึง และเมื่อทำงานไปเกือบ2 ปีค่ะ เธอก็ได้ข่าวลือมาว่ามีเพื่อนร่วมงานของเธอคนหนึ่งค่ะ เป็นผู้ชายค่ะ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการอาวุโส ตอนที่เธอได้ยินน่ะ ตอนแรกเธอก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันเป็นข่าวลือหรือข่าวจริง เธอก็เลยไปแอบสืบมา จนค่อนข้างมั่นใจค่ะว่ามันจะไม่ใช่ข่าวลือละ ตอนที่เธอรู้ข่าวแบบนั้น เธอก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่พอใจค่ะ เพราะว่าในเมื่อบริษัทเคยบอกว่าจะประกาศแล้วก็รับสมัครตามกฎเกณฑ์ที่บริษัทตั้งเอาไว้ ซึ่งเธอก็หมายมั่นค่ะว่าจะต้องได้ตำแหน่งนี้แน่นอนเลย แต่กลายเป็นว่าไม่ใช่เป็นเธอได้ กลายเป็นเพื่อนร่วมงานคนอื่นได้ แต่นั้นเธอก็เลยไปรวบรวมความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆค่ะ บอกว่าเราจะต้องไปเรียกร้องความเป็นธรรมจากบริษัท จากเจ้านายเรา แล้วก็จากฝ่ายบุคคลว่าควรจะเปิดรับสมัครตำแหน่งเนี้ยอย่างโปร่งใส และเธอก็ไปขอความเห็นจากเพื่อนร่วมงานเธอทั้งหมดค่ะ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย ดังนั้นเธอก็เลยทำจดหมายร้องเรียนค่ะ ไปยังหัวหน้าเธอกับฝ่ายบุคคล ซึ่งเรื่องที่เธอร้องเรียนไปก็ได้รับการตอบรับมาค่ะ คือการตอบรับก็คือ บริษัทก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเขามีการแต่งตั้งเพื่อนเธออีกคนนึงเป็นผู้จัดการอาวุโสแล้วก็บอกว่าอ๋อได้เลยเดี๋ยวตอนนี้บริษัทจะเปิดรับตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสให้ทุกคนสามารถสมัครเข้ามาได้ แล้วก็จะมีการคัดเลือกตามกฎเกณฑ์ที่บริษัทตั้งไว้ ดังนั้นดุจดาวก็เลยสมัครในตำแหน่งนี้พร้อมกับเพื่อนๆของเธอทุกคนเลยค่ะที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็มีผลประกาศออกมาค่ะ ว่ามีคนที่ได้ตำแหน่งนี้2คน ลองเดาดูสิคะว่า2คนนั้นคือใคร แน่นอนค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือดุจดาว และอีกคนหนึ่งก็คือผู้จัดการเพื่อนของเธอที่เป็นข่าวลือมาก่อนนะคะว่าได้ตำแหน่งผู้จัดการอาวุโส แต่เมื่อดุจดาวได้ตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสมาแล้ว เธอก็ไม่ได้สนใจที่จะเรียกร้องว่าเพื่อนของเธอคนนี้เหมาะสมหรือไม่ เพราะในเมื่อเธอได้ตำแหน่งนั้นมาแล้ว ดุจดาวก็ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสไปพร้อมกับการเติบโตขององค์กร นั่นก็คือว่ามีตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆค่ะ ตามการเติบโตการขยายธุรกิจขององค์กรใช่ไหมคะ เธอทำงานไปได้สักระยะหนึ่งค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายขายค่ะ คือเจ้านายของเธอโดยตรงค่ะ ก็ลาออก นั่นหมายความว่าตำแหน่งนี้จะว่างอยู่ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่ดุจดาวก็อยากจะได้มากๆเลยค่ะ แต่มันไม่เป็นอย่างที่ดุจดาวคิด เพราะคนที่ได้รับแต่งตั้งนี้คือเพื่อนของเธออีกคนนึง ซึ่งเพิ่งเข้ามาทำงานในองค์กรเนี้ยไม่เกิน1ปี ตอนนั้นดุจดาวก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมากเลยว่าทำไมเธอถึงไม่ได้ตำแหน่งนี้ ลองเดาสิคะว่าดุจดาวจะแก้ปัญหาที่เธอไม่ได้ตำแหน่งนี้อย่างไร ตอนนี้ดุจดาวโตขึ้น เธอคิดว่าเธอคงไม่แก้ปัญหาเหมือนที่เธอเคยทำมาในอดีต เธอก็เลยคิดว่าแต่เธอก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนเธอคนนี้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรที่เหมาะสม เธอก็เลยหาโอกาสค่ะ ไปคุยกับผู้บริหารสูงสุดขององค์กรค่ะ โดยไม่ได้ไปถามนะคะว่าเธอเนี่ยไม่เหมาะสมยังไง เพราะเธอก็คิดว่ามันไม่น่าจะดีเลย แต่เกิดเธอถูกว่าในเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมา มันก็จะรู้สึกไม่ดีเปล่าๆ ดังนั้นเธอก็มีวิธีค่ะ โดยไปถามว่าอยากทราบจังเลยว่าคนที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขายเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งผู้บริหารสูงสุดค่ะก็บอกมานะคะ คุณสมบัติอย่างนู่นนี่นั่น แต่ว่ามีจุดหนึ่งค่ะที่ดุจดาวจับได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ดุจดาวจะต้องพัฒนาคือการคิดเชิงกลยุทธ์ แล้วก็การใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ตอนนี้ค่ะที่ผู้บริหารสูงสุดเขาบอกค่ะว่า ข้อเด่นเลยที่เขาแต่งตั้งคนคนนี้มา เพราะว่ามี การใช้เหตุผลมีความเด็ดขาดในการกำหนดกลยุทธ์ของบริษัท ก็เลยทำให้มั่นใจว่าเขาจะนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้ นั่นก็คือสิ่งที่ดุจดาวค่ะนำกลับมาวิเคราะห์ตัวเองค่ะว่า เธอขาดอะไรไปมั่งนะ แล้วเธอก็หาวิธีค่ะ พัฒนาตัวเองให้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ผู้อำนวยการฝ่ายขายควรจะมี หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเธอคิดว่าเธอมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว แต่เธอไม่สามารถทำงานในตำแหน่งนี้ในองค์กรนี้ได้เพราะว่ามีคนทำอยู่แล้ว เธอก็เลยไปสมัครในบริษัทอื่นค่ะ ซึ่งเธอก็สามารถที่จะไปได้ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายขายในบริษัทใหม่ มาดูกันค่ะว่าเรื่องของดุจดาวมีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง ครั้งแรกที่ดุจดาวได้เลื่อนตำแหน่งในบริษัทแรกนะคะ จากหัวหน้าหรือเจ้านายของเธอโดยตรงเนี่ย มันก็มีข่าวลือใช่ไหมคะว่าเจ้านายลำเอียง แต่ในเมื่อดุจดาวเป็นคนได้ประโยชน์ เธอก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าเจ้านายจะลำเอียงหรือเปล่า ดังนั้นคนเราเนี่ยถ้าพอได้อะไรที่เป็นประโยชน์แล้ว เรามักจะไม่ได้สนใจว่าเจ้านายลำเอียงไหม แต่คนที่จะสนใจว่าเจ้านายลำเอียงหรือเปล่าก็คนที่เสียประโยชน์นั่นเอง และต่อมาค่ะ คนเราจะสนใจเรื่องความลำเอียงก็ต่อเมื่อเราเป็นคนเสียผลประโยชน์ เหมือนตอนที่ครั้งที่ดุจดาวไปร้องเรียนกับฝ่ายบุคคลกับเจ้านายโดยตรงในตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสค่ะ เธอกล้าทำแบบนั้นเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเธอมั่นใจในคุณสมบัติของเธอว่าเธอสามารถทำตำแหน่งผู้จัดการอาวุโสได้ และบริษัทก็จะตัดสินใจเลือกเธอ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้มั่นใจอย่างที่ดุจดาวทำเนี่ย เราก็อาจจะทำอย่างดุจดาวไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้มั่นใจเช่นนั้น ก็ต้องมาทำอย่างดุจดาวในกรณีหลังค่ะ ซึ่งเธอ ไม่ได้ใช้การเรียกร้องใดๆเลย คือแค่ไปหาข้อมูลเพื่อมาประเมินตัวเองว่าเรายังมีคุณสมบัติอะไรไม่ครบถ้วน แล้วก็นำสิ่งนั้นค่ะมาพัฒนาตัวเองที่ทำให้เธอก้าวหน้าและสามารถที่จะทำงานในตำแหน่งที่เธอไม่ได้ณตอนนั้น แต่เธอยังสามารถได้ตำแหน่งเนี้ยในองค์กรหรือในบริษัทใหม่ได้ จะเห็นได้ว่าการที่เรามีเจ้านายลำเอียงหรือไม่ มันไม่สำคัญเท่ากับการที่เรามีความพร้อมกับสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะได้รับหรือเปล่า เพราะถ้าเรามีความพร้อมเราก็จะไม่พลาดสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ดังนั้นถ้าเราพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะไม่พลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตค่ะ